อดนี้มไอ้าอยนเนีปีีปีีปีบยเจ็ก่อนตอนเนี้ยปูเห็นทั้งปูทั้งอีปีแล้วแต่ว่านักเรียนใหม่เต้นคนเดียวมันดูเด๋อเด๋อดาดาอาทิเวลา อธิเวลายังงี้ครับอธิเวลาเราเป็นหัวหน้าห้องเราจะปล่อยให้น้องใหม่เขาโชว์อีปิยางเดียไม่ได้หมายถึงโชว์ฟูตีอีปิไหนสอนอธิเวลาหน่อยสเต็ปมันต้องยังไงอันนี้อันนี้จะเป็นนี่คือปูแล้วไหนอีปิอีปินี่มันท้าแบบเวลาคูณหนีบแล้วมันเจ็บอ๋อมันเจ็บ มันก็เลยแบบโยกช่แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะอธิเวลาดูแล้วก็แบบเจ็บไหลตรงนี้ค่ะแล้วก็หนีบใหม่แล้วก็เจ็บไหลแล้วก็เกือบตายตรงนี้ไฮไลท์เลยอธิเวลาจะตั้งใจหน่อยจังหวะนี้ไฮไลท์เลยไฮไลท์โอเคอธิเวลาลืมวงที่ชื่อบอดี้สแลมเอะเราอาจจะค้นพบแนวใหม่ๆ จะมาเล่นกีตาร์ร้องเพลงบางทีเราเอออาจจะร้อยล้านวิวใน5วันอะไรอย่างนี้อ่ะไหนลองนะเต้นตามน้องปูเป้นะมิวสิกมาไอจ้ามาซอยปีนเนปูนิ่อีปิอีปอีปีเจบปูนอีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสิ่งสำคัญในการเต้นคือลูกกระแด อันนี้เวลาเราจะไลฟ์วิญญาณิางอาทิเวลานายเหมือนเสาอากาศกำลังหาคือาา่อนห้าห้าย้า้ครูต้องลงมือเพราะนั้นดูแลเพื่อนด้วยมามามาอย่าลืมขอ,ขอน,นน้่งนิง่งๆอ่าน,านน้่นิ่งๆแต่โอเคแ,บบเแต่ต้องเก็บความรู้สึกโอเค,อเคมิวสิกมา ไอ้จ่ามาซอยปีนีโปนิกอีป ครูมีความสุขมากครูบอกเลยว่าครูตายได้แล้วครูจะยืนจำาภาพนี้ตอนอาทิตย์เวลาอ่าปรบมือให้น้องปู